ธอ หยุดงานแบบนี้ไม่ได้ <coughs> พี่พิมพ์บอกว่าแกงก่อนลูกเดี๋ยวค่อยร้องนะคะ มันฉุดไม่อยู่แล้วนะ ขอร้องไปแกงไป พื้นที่ก็ไม่ค่อยมี อุ้ยทุกคนนะคะ มาค่ะ ผัดไปค่ะทุกคนค่ะ ผัดค่ะ อย่าได้ท้อนะคะ ฝนตกนะคะ ทุกคนนะคะ ฝนตกเราก็ต้องทำค่ะทุกคนนะคะ พี่ปลาทูเขาไม่มีวันฝนตกให้หยุดนะทุกคน ไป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  หยุดเราไม่หยุด เราแกงไปเรื่อยๆ เราไม่หยุด เราหยุดไม่ได้จ้ะทุกคน โอ้ยทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำน้ำน้ำพี่พรค่ะ ขอยืมน้ำที่บ้านพี่พรก่อนนะคะ น้ำบ้านพี่พรนี่ดีมากนะคะ ตอนนี้ไหม้ไปฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ไหม้ไปฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะมีความแรงของเตานะคะ หอบค่ะทุกคน หอบค่ะ เอาฟักทองมานะคะ เดี๋ยวมันสุกช้านะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปค่ะ นี่นะคะ ทุกคน เติมน้ำลงไปอีกค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันนะคะ เติมน้ำลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวทำการปรุงรสนะคะ พี่ชดาภาพี่วิคะ วันนี้ทานข้าวบ้านยงนะคะ อุ้ยทุกคน ฝนมันเริ่มจะหยุดปอยแล้วหรือเปล่าทุกคน ฝนเริ่มหยุดปอยหรือเปล่าทุกคน ไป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  ลุกขึ้นเลยค่ะ ไปเก็บใบมะกรูดค่ะทุกคน ไปนะคะทุกคน ฝนตกนะคะ รีบค่ะทุกคน เวลาบ่ายโมงต้องเข้างานนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เวลานิดนึงค่ะ แกว่งน้ำสองทีพอนะคะทุกคน อย่าแกว่งเยอะนะคะ นี่นะคะทุกคน โอ้ยรันเวย์มันหยุดไม่ได้นะคะ น้องม่อนบอกว่าพี่ยงเคยทำอะไรต้องทำเหมือนเดิมนะ โอ้โหนี่นะ อุ้ย ต้องเชื่อน้องนะคะ โอ้ วิ่งตับตื่นเลยค่ะ นี่นะคะ เริ่มจะได้ที่ได้ทางแล้วนะคะ เราจะปรุงรสนะคะ ปรุงรสอันนี้วันนี้เราจะปรุงแบบสูตรบ้าน AJ นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ใส่ซีอิ๊วขาวไปค่ะ ปกติจะใส่รสดีนะคะ วันนี้ไม่ใส่ค่ะ วันนี้จะแกงสูตรบ้าน AJ นะคะ น้ำมันหอยนะคะ อันนี้เป็นพริกแกงระยองนะคะ แต่แกงสูตรบ้าน AJ นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ากินได้ไหมนะคะ กินได้ก็กินนะคะ ทุกคน กินไม่ได้ก็ทิ้งนะคะ ทุกคน รอให้เดือดอีกตั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนอุ้ยทำไมทุกคนคะ รันเวย์ทีไรเหนื่อยทุกทีนะคะ พี่วิค่ะกินข้าวกับยงนะคะ ทุกคนนะคะ ฮะนี่นะคะ เครื่องรันเวย์นะคะ ต้องเป็นแบบนี้นะคะ ใช่ค่ะน้องม่อนค่ะ เพราะว่าน้องม่อนบอกว่าพี่ยงอย่าหยุดนะคะตั้งแต่เป็นพลาสเตอร์มานะคะ ทุกคนนะคะ เหมือนติดพลาสเตอร์ตลอดเวลานะคะ โอ้ <coughs> โอ้เหนื่อยนะคะน้องม่อน เดี๋ยวพี่ยงลองชิมรสนิดนึงนะคะ หาช้อนก่อนนะคะเพราะอันนี้เดี๋ยวมันจะพองปากค่ะทุกคน ตามหาช้อนก่อนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เครื่องครัวนี่ไม่ต้องเก็บนะคะ ทุกคนเพราะเดี๋ยวหาไม่เจอนะคะ นี่นะคะ เกือบจะอร่อยแล้วนะคะ ขาดไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวใส่อีกสักนิดนึงนะคะ ฮะ เกือบจะอร่อยแล้วนะคะ น้ำปลานิดนึงค่ะทุกคน โอเค อย่าเพิ่งไปเติมเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะไปทางไหนไม่รู้นะคะ พอแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เราจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ในน้ำมันหอยมีผงชูรสแล้วนะคะ ใบมะกรูดไม่ต้องรอนะคะ ทุกคน ฮะเพราะว่ามันรอไม่ได้นะคะน้องว่านว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์น้องก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ ฮะ เร็วค่ะเร็วค่ะนะคะหม้อจะไหม้นะคะ พี่พรนะคะ เดี๋ยวแกงจะไหม้นะคะพี่ชดาพารุ้นนะคะ ใช่ค่ะพี่ยงนะคะ เราจะทำอะไรนะคะ แต่ละอย่างนะคะ เราต้องมีจิตวิญญาณ น้องม่อนบอกพี่ยงเสมอว่าเราจะต้องมีจิตวิญญาณนะคะ ฮะวิญญาณเยอะนะแกไปเปล่าน้องม่อนอ๋อ พี่วิทักษ์นะคะฮะ นี่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ แกงกินวันนี้นะคะ ทุกคน และนี่